ดูต้มยำพุงปลารสเด็ดเด็ดโดนใจเชียว
ชื่ออนุภาพสมีนางนะครับตำแหน่งเจ้าพนักงานเวชกิจฉุกเฉินปฏิบัติงานที่งานอุบัติเหตุและฉุกเฉินโรงพยาบาลหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นครับมีงานเลี้ยงนะครับ
ที่โรงเรียนจัดงานเลี้ยงคุณครูทั้งหลายก็จัดของชอบให้ครูใหญ่พุงปลาช่อนครับแกเป็นเซียนกินพุงปลาช่อนเลยล่ะ
นี่ครับท่านต้มยำพุงปลาครับ
โอ้โหเสียเกือบเสียบุคลิกเล่นเอาของชอบมาวางต่อหน้าไม่คิดอะไรแล้วครับ
โอ้โห ทางนี้ไม่เกรงใจแล้วนะ
เอาเลย
เชิญครับ
โอ้ดันแล้วโอ้โหนั่นทั้งยวงเลยโอ้โหโอ้โหเห็นแล้วหิวโอ้โหกินเข้าไปแล้วเอ้ยเจอของดีแล้วอันนี้เป็นรายงานลับนะครับปลาตัวนี้มันเป็นปลาซุกซนครับมันไปกินถุงยางถุงยางใช้แล้วครับที่ลอยมาตามน้ำเข้านะครับ ตายแล้ว อาการเหมือนเคี้ยวไม่ออก
ไม่มันเหนียวอยู่อ่ะ เฮ้ยเราเจนพุงปลาอยู่แล้ว แค่นี้ไม่ขนาดหนามือเลยเว้ย
โอ้ยต้องคอรนาแล้วล่ะมันไม่ใช่พุงปลามันเป็นถุงยางถุงยางชั้นดีเคี้ยวยังไงก็ไม่ขาดซะด้วยสิโอ้ต้องถอดแว่นเคี้ยวกันเลย โอ้ท่านครับอย่าพยายามเลยครับท่านมันไม่ขาดหรอก ทั้งหมดทั้งขยี้เคี้ยวซ้ายเคี้ยวขวาก็ไม่ออก
เป็นไงบ้างครับท่าน อ๋อโอเคครับ ครูใหญ่อะเขาเคี้ยวนานอย่างนี้แหละเขาเป็นเซียนพุงปลา คนที่เป็นเซียนเนี่ยนะ เขาจะค่อยๆเคี้ยวค่อยๆกินเพื่อซึมซับรสชาติของมัน เหมือนเซียนไวน์เห็นไหมเซียนไวน์เขาจะไม่กินทีเดียวหมดแก้วเลยนะเขาก็จะค่อยๆกินค่อยๆกินแบบนี้เลยครับใช่ไหมครับท่านแบบนี้เลยครับอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่แล้วเคี้ยวให้ตายก็ไม่ขาดก็มันถุงยาง
เป็นไงครับท่าน ครับครับ ท่านครับมีอะไรต้องเพิ่มเติมรสชาติอีกไหมครับ อ๋อครับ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 
โอ้รสชาติไม่ต้องเน้นเต็มปากอยู่นี่เลย
นี่มันปลาอะไรวะ
ปลาช่อนไงครับท่าน
พุงปลาช่อนทำไมมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย
เอาแล้วนั่นดึงออกมาแล้ว นั่นโอ้โห ออกมาเป็นสายเลยโล่ง
มันพุงปลาช่อนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่แล้วครับท่าน
แล้วมันอะไรอ่ะ
ถุงยางครับ
ชัดไหม โอ้ โห หมดพุงเลยละทีนี้ต่อไปนี้เซียนพุงปลาของเราคงเลิกเป็นเซียนแล้วล่ะครับแค่ได้ยินก็จะอ้วกแล้ว
ครูใหญ่ชอบทานปลาช่อนมากเป็นประธานครับก็ตักลงพุงเคี้ยวอยู่นานเคี้ยวไม่ขาดคายออกมาดูก็เป็นกระเพาะปลาสีชมพูนะครับเป็นถุงยางอนามัยบ่อปลาบ่อนั้นอยู่ใกล้รีสอร์ทเมื่อใช้แล้วก็จะทิ้งลง ใกล้ๆปลากินเข้าไป
ทิ้งถุงยางให้ปลากินอย่างนี้ไม่ดีนะมันเหนียว
ขอขอบคุณคุณอนุภาพสมีนาง พนักงานเวชกิจฉุกเฉิน โรงพยาบาลหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น เจ้าของเรื่องถุงยางไม่ใช่พุงปลา